อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมกลุ่ม Young Smart นะการประชุมของ Young Smart ตราดครั้งที่สามนี่ฮะก็มีการเสวนาร่วมกลุ่ม เพื่อที่จะตั้งกลุ่ม Young Smart ให้ยั่งยืนนี่ฮะก็อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวเพื่อนๆดูบรรยากาศเนี่ยก็เป็นโครงการที่ ที่เราเขียนโครงการขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะยื่นฮะ ยื่นเรื่องเพื่อที่จะตั้งนี่ฮะก็มีทั้งประธานของเราพี่ต่ายนี่ฮะก็ ค่อยๆเริ่มนี่ฮะอ่า แล้วก็เรามาเริ่มสร้างกลุ่มเพื่อที่จะรวบรวม สินค้าหรือว่ากลุ่ม ผลไม้การประมงในกลุ่ม Young Smart ตราดเพื่อที่จะ ให้เป็นตัวตัวกลางของ Young Smart ตราดเป็นกลุ่มหลัก เพื่อที่จะอนาคตเนี่ยให้ลูกหลานของเราเนี่ย มาเริ่มทำแบบคล้ายๆไงมาช่วยกัน สร้าง แพลตฟอร์ม หรือว่าสร้างแนวทางให้ยั่งยืนนี่ฮะก็จะมีหลายหลายหลายโครงการเนาะก็จะมี ทั้งเกษตรอินทรีย์ทั้ง ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาเริ่มเขียนโครงการก่อนเพื่อที่ยื่นเสนอในส่วนภาครัฐต่อยอดเป็น กลุ่ม Young Smart ให้ให้ยั่งยืนนะฮะก็จะมี หลายหลายกลุ่มหลายหลายคนนี่ฮะ อ่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเนี่ยฮะ จริงๆ Young Smart เรามีหลายรุ่น แต่ทีเนี้ย เราก็จะค่อยๆเริ่ม ทำให้มันเป็นตัวตนก่อน อันนี้อาจจะค่อยๆเริ่มจาก การรวมกลุ่ม แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดกันนี่ฮะอ่า อย่างของ
อ๋อเขาเรียก
เอ่ออันนี้
กระดูกงูก้ามปูเลยนะ
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะ
ผมชื่ออาร์ตครับส่วนในอาร์ตครับ
ชื่ออาร์ตอันนี้ก็สอนในอาร์ตได้ทำขายออนไลน์เกี่ยวกับทุเรียนบ่อไร่เนาะ
ครับ
ก็ได้ชูโรงเรื่องเอ่อเป็นทุเรียนบ่อไร่เกี่ยวกับอะไรนะเอ่อดินภูเขาไฟที่มีพลอยอ่า
เอ่อ ครับผม ครับ
เป็นเป็นเป็นตัวขายของจังหวัดตราดให้คนรู้จักทุเรียนเมืองตราดเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็จะโคจะโคกับเอ่อหลายๆสวนที่ที่เราเข้าโครงเอ่อเข้าร่วมโครงการที่ผมจำ
นี่ฮะมันมีหลายอย่าง อ๋อเข้าร่วม เข้าร่วมในกลุ่มบ่อไร่ใช่ไหม
อ่าเฉพาะในของผมก็จะมีไม่กี่ไม่ไม่กี่สวนแต่เราเราประกาศ
อ๋อยังยังมีไม่กี่ส่วนเพิ่งเริ่มแต่ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในกลุ่ม
ครับ
Young Smart ด้วย เพื่อที่จะมาเริ่มสร้างโครงการทำ
ใช่ครับ
Young Smart เราให้แบบเป็นรูปธรรมให้ได้ในอนาคตเอ่ออันนี้อาจจะค่อยๆเขียนดูก่อนเนาะค่อยๆช่วยกันเนี่ยอันนี้ก็เป็น เอ่อชาวสวนอีกชาวสวนหนึ่งก็อันนี้ก็ขายเกี่ยวกับทุเรียนพรีเมียมใช่ไหมเป็นทุเรียนเบญจพรรณใช่ไหมอ่าเดี๋ยวอนาคตเพื่อนๆสนใจนะฮะในกลุ่ม Young Smart เราเนี่ยอาจจะมีเพจมีช่องทางออนไลน์ให้ทาง อ่าสมาชิกหรือว่าทางลูกค้าสนใจติดต่อเพื่อที่จะ ต่อยอดเรื่องผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Young Smart ตราดนะอันนี้เป็นกลุ่มเริ่มแรกนะเอ่อ เพื่อที่จะสั่งผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มาเรียนรู้กับกลุ่ม Young Smart อย่างพี่ต่ายเนี่ยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการทำทุเรียนในแต่ละช่วง เก็บแบบละเอียดเลยใช่ไหมของพี่ต่าย ว่าให้ปุ๋ยช่วงไหนมันจะตอบโจทย์แล้วก็ให้ระบบน้ำมากน้อยแค่ไหนอ่าในแต่ละช่วง อันนี้เป็นทุเรียน จี ไอ ที่เกาะช้างอ่าของพี่ต่ายจะเป็น
ครับ
จี ไอ ของเกาะช้างอันนี้ฮะอ่า แล้วของน้องน้องโบนี่ก็เป็นทุเรียนเอ่อเป็นพืชผลอินทรีย์หลายหลายอย่างเนี่ยฮะอ่า อันนี้ผมก็เก็บข้อมูลให้ ทาง เอฟ ซี เผื่ออนาคตเนี่ยกลุ่ม Young Smart เราเนี่ยเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ย เอฟ ซี ที่ดูอยู่หรือว่าเอ่ออยากสั่งผลิตภัณฑ์ จาก Young Smart เนี่ยอาจจะต่อยอดได้ในอนาคตเนี่ยฮะ อ่า นี่ฮะรูปแบบ เนี่ยรูปแบบของเรานะครับ ก็เมื่อเช้าก็มีการประชุมอ่าของเอ่อ เปิดเปิดเปิดสวนเอ่อที่ให้ความรู้ก็คือเป็นสวน อ่าสวนผลไม้อัมไพก็เป็นสวนอินทรีย์อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมี ร้านกาแฟของเขาด้วยเนี่ยร้านกาแฟก็จะขายเฉพาะวันอาทิตย์ จะอยู่ในซอยอ่าตรงเขาเรียกอะไรเขาสมิงเข้ามาหน่อยนึง นี่ฮะเฉพาะวันอาทิตย์ เอ่อร้านร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะเผื่อ เผื่อเข้ามา
อ่า จากแยกแยกเขาสมิงครับสามแยกเขาสมิงเข้ามาสองกิโลที่สองครับ
สามแยกเขาสมิง เข้ามากิโลที่สอง
ครับจะเป็นซอยชื่อซอยแหลมชันครับ
อ่า อ๋อเราเช็คอินได้ก็คือเป็นได้ไหมถ้าเช็คอินจะมามาถูกไหม
ครับซ้ายมือ ได้ครับจะมี
ก็คือเป็นชื่อ
ชื่อสวนผลอำไพครับ
ชื่อสวนสวนอำไพเนาะถ้าอยากมากินเฉพาะวันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่อำไพก็แมป ใช่ครับ
ทุกๆวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ครับ
อ่าก็จะมีกาแฟที่เราปลูกเองด้วยแล้วก็
ใช่จะมีกาแฟปลูกเองครับแล้วก็ผสมกับกาแฟจากดอยช้างครับ
อ่าอันนี้ก็คือจะได้มาลองรสชาติในรูปแบบกาแฟของเมืองตราดอีกอีกช่องทางหนึ่งของกลุ่ม
ใช่
Young Smart นี่ฮะแต่จริงๆมีผักมีอะไรด้วยหลายๆอย่างอ่าเผื่อจะต่อยอดดีลเรื่องสินค้าก็อาจจะลองมาเที่ยวมาคุยกันดูนะตรงนี้ฮะก็นี้ก็มาใช้สถานที่เนาะอ่าครับก็ไงก็เพื่อนลองลองเข้ามาดูได้เนี่ยฮะ
มีผักด้วยครับ ได้ครับ
อ่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางอย่างเงี้ยเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะไปเก็บในแต่ละ สวนของกลุ่ม Young Smart อ่าอย่างอันนี้ก็เป็น สวนเมลอนนี่ฮะสวนเมลอนที่ผมไปถ่ายทำตอนนั้นนี่ฮะอ่าอันนี้ก็เดี๋ยว
ครับ
สวนเมลอนของอะไรนะที่ไปถ่ายไว้
สุเพอร์เลอร์เมลอนฟาร์มครับ
อ่าซูเปอร์เลอร์เมลอนฟาร์มตอนนี้ก็คือทำระบบอะไรนะที่
โซลาร์เซลล์
อ่าโซลาร์เซลล์แล้วเดี๋ยวอนาคตอาจจะไปถ่ายทำนะเพราะตอนนี้
ทั้งโซลาร์เซลล์ ได้
อ่าฝนมันตกแล้วก็ทุเรียนอาจจะยังไม่ค่อย
ให้น้ำ
ให้เยอะไปอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวฮะ
เดี๋ยวไปดูระบบเอ่อโซลาร์เซลล์ off grid แล้วก็
แล้วก็
สั่งสั่งงานผ่าน
สั่งงานด้วยเสียงใช่ไหม
ทั้งคำสั่งเสียงทั้ง ทั้งแอปในแอปพลิเคชันมือถือ
อ๋อก็คือมีเรามีหมดเลยฮะในกลุ่ม Young Smart เรามีหลากหลายเลยนี่ฮะ
ใช่แล้วก็ กล้องวงจรปิด
อ่ามีกล้องวงจรปิดด้วย
แบบ off grid ไม่มีไฟฟ้าเลย
อ๋อไม่มีไฟฟ้าเลยใช้อย่างนี้ได้เลยเนี่ยก็พื้นที่ที่ไม่มีไฟสามารถใช้ได้เนาะอ่าเดี๋ยวผมมาเก็บข้อมูลให้แล้วอาจ
ใช่ ใช่ ครับผม
อ่าครับโอเคครับเป็นบรรยากาศนอกร้านของสวนอำไพนะฮะในกลุ่ม Young Smart นะฮะ เป็นสวนอินทรีย์ที่อ่ากลุ่ม Young Smart ตราดเนี่ยที่เปิดเป็นร้านกาแฟอยู่ ในพื้นที่ที่ทำเกษตรอินทรีย์ของเขาเองเลยนี่ฮะ ก็ย้ายมาจากด้านนอกแล้วก็มาเปิดอยู่ด้านในก็วันนี้ก็มีการ ระดม ความคิดของกลุ่ม Young Smart ตราดเพื่อที่จะตั้งกลุ่มให้เป็นรูปธรรมนี่ฮะก็พามาชมอีกหนึ่งพื้นที่ของกลุ่ม Young Smart จากหลายๆสวนเนาะอันนี้ก็พามาชม พื้นที่โดยรอบนี่ฮะก็เขาก็จะปลูกกาแฟด้วยอย่างที่เขาบอกว่าร้านร้านของเขาเนี่ยฮะ <coughs> ก็จะมา ทำเป็น ผสมเป็นกาแฟของเขาเองนี่ฮะ แล้วก็ผสมกับกาแฟ ดอยช้างนะที่เขาว่าเนี่ยฮะ ในสวนก็จะเป็นสวน เกษตรผสมผสานก็มีทุเรียนด้วยที่ทุเรียนที่ก็ทำแบบอินทรีย์ใบใหญ่นะ โอ้นี่ฮะแล้วก็ <laughs> เอ่อเป็นต้นตะเคียนนี่ฮะสูงมากเลยนี่ฮะสูงมากเลย อ่าบรรยากาศร่มรื่นนะฮะในนี่ทางเข้าของเขาอาจจะแลแบบ อ่าลึกลับหน่อยแต่ก็อย่างที่ว่า search ในเพจสวนอำไพก็จะมีเช็คอินเข้ามาได้เลยนะฮะเป็นซุ้มต้นไม้ของเขา เห็นไหมฮะอ่าเป็นซุ้มต้นไม้เข้ามาเลยนี่ฮะ แล้วก็เข้ามาในสวนนี่เลยนี่ครับ แล้วก็เข้าไปก็เป็นร้านกาแฟด้านนู้นนี่ฮะ ร้านกาแฟด้านนู้นฮะก็ อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศด้านนอกนี่ฮะก็น่าอยู่เหมือนกันครับ โอเคอยู่อ่าของเขาทำเป็นแบบรั้วรอบ เลยก็เพื่อเพราะว่าทำแบบอินทรีย์เนาะมันก็จะมีแบบแนวกันชนเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะอ่าจะมีแบบแนวกันชน ที่เขาทำตามกฎเขาก็ได้ใบรับรองแล้วเหมือนกันตรงนี้ ส่วนนี้เขาทำผัก อ่าปลูกผักปลูกปลูกเอ่อเกี่ยวกับพืชอินทรีย์ของเขาเนี่ยส่งเอ่อทาง อะไรอ่ะเขาจะเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่จันทร์ผมไม่แน่ใจเนี่ยแล้วก็เป็นทุเรียนระยะชิดของเขา นี่ฮะ อ่า โอ้มันมืดอ่ะ <laughs> เป็นทุเรียนระยะชิดของเขานี่ครับอ่า มีหลากหลายนะแล้วก็มีเอ่อตัว เขาเรียกอะไรชะอม ชะอมมีแล้วก็จะเป็นผักขึ้น ขึ้นร้านเดี๋ยวผมให้ดูนะเป็นผักผักที่เขาปลูกขึ้นร้านแล้วก็จะเป็นพริก เนี่ยมีพริก อ่า มะเขือหลายอย่างเลยนี่ฮะ ก็พาเพื่อนมาชมก็อันนี้ก็เป็นลองกองผิวใสมากเลย ช่อใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ก็เป็นผักที่ขึ้นร้าน อืมเป็นผักอินทรีย์หมดเลยก็เป็นพวกขึ้นช่ายพวกอะไรพวกนี้ฮะ อ่าก็ไหนๆก็พาเพื่อนมาชมแล้วก็มาดูอ่า บริเวณโดยรอบเขาด้วยที่เขาทำหลากหลายเลย แล้วก็เป็นทุเรียนมีเงาะมีอะไรหลากหลายฮะ มีเสาวรสเยอะแยะเลยฮะเนี่ย ของเขาอันนี้น่าจะเป็นปลูกแบบ <coughs> เป็นแตงกวาเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> ทำร้านอยู่แล้วก็ หลากหลายเนี่ย พาเพื่อนมาชม บรรยากาศ ของกลุ่ม Young Smart ตราดในแต่ละกลุ่ม ในแต่ละสวนฮะนี่ฮะ ก็ผมก็พยายามเก็บ ทำข้อมูลให้ สำหรับ ช่องของผมเนาะก็จะมีหลากหลายนะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น สตรอเบอรี่ที่เขาปลูกน่าจะ ยังไม่ได้บำรุงอะไรช่วงนี้เพราะฝนมันตกเยอะมาก เนี่ยแล้วก็เป็นผัก เป็นผักที่เขาปลูกแบบเอ่อออร์แกนิกของเขาเลย นี่ครับ อ่า เนี่ยหลากหลายเลยเนี่ย องุ่นก็มีนะโอ้มีองุ่นแดงเหมือนกัน นี่ครับก็เป็นองุ่นแดง อ่าก็สังเกตได้นะ โดยรอบของเขานี่จะเป็นพวกปุ๋ยมูลไส้เดือนมั่งปุ๋ยหมักอะไรของเขามั่งนี่ฮะ มีวงขี้วัวอะไรของเขาเยอะแยะเลย นี่ฮะอันนี้เป็นโรงเรือนที่เขาทำเอ่อเกี่ยวกับองุ่น ที่จังหวัดตราดนี่องุ่นก็มีนะนี่ฮะ กระพงกะเพราก็พาเพื่อนมาชมนะ มีหลากหลายนี่ครับ อ่า นี่ก็เป็น พื้นที่อ่าในการทำสวนเกษตร ของ กลุ่ม Young Smart ตราดในพื้นที่ สิบห้า ไร่ของสวนอำไพนี่ฮะเขาก็มาเก็บข้อมูลให้ วันนี้ก็มาอบรมมา มาตกผลึกกันแหละมาพูดคุยในเวทีที่สามเพื่อที่จะตกผลึกทำกลุ่มสร้างกลุ่ม ของกลุ่ม Young Smart ตราดให้เกิดขึ้นให้คนรู้จักแล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายนี่ครับ อ่า สวยมากเลยบรรยากาศร่มรื่น อ่าก็จะเป็นต้น เอ่อตะเคียนเนี่ย สวยมากเลยแล้วก็บรรยากาศร้านกาแฟของเขา นี่ครับ อ่าที่เขา มาทำอยู่ในสวนเลยนี่ฮะ อ่ะประมาณนี้ครับ